พอได้งวดแรกปุ๊บอ้าวผู้รับเหมาหายไปเลยนะครับไม่โผล่มาติดต่อไม่ได้ พอผู้รับเหมาได้เงินปุ๊บก็เอาเงินไปผ่อนบ้านผ่อนรถอย่างนี้นะครับไม่มีเงินมาจ้างลูกน้อง รับงานหลายที่นะครับเขาเอาลูกน้องไปทำบ้านหลังที่สองหลังที่สามก็เลยไม่มีลูกน้องมาช่วยทำบ้านของเรานะครับ รับงานในราคาที่ถูกเกินไปนะครับก็ได้เงินเขาก็เอาไปซื้อของมาซื้อของมาปั๊บอ้าวเงินหมดไม่มีเงินจ้างลูกน้อง บางคนเนี่ยบริหารจัดการเงินไม่เป็นฐานรากยังไม่เสร็จก็ซื้อโครงเหล็กหลังคามาแล้วนะครับแล้วเงินก็หมดอ่ะเอาลูกน้องที่ฝีมือไม่ดีนะครับมาทำงานนะทำงานผิดบ้างนะครับไม่ได้มาตรฐานบ้างทำให้งานเสียหายนะ บางคนนะรับเงินมาแล้วก็ไม่ตั้งใจทำงานนะครับมาสองวันหยุดสามวันอย่างเงี้ย ได้เงินไปแล้วก็เอาเงินไปใช้หมดแล้วก็ ไม่หนีไม่มีไม่จ่ายนะครับ